สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องของนาง Mantanee Nancy นะคะ แล้วก็ตามที่สัญญากันนะ วันนี้เป็นวันที่ 10 December นะคะ เป็นวันที่แนนจะจับฉลากเกี่ยวกับที่แนนเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ตอนช่วง November ที่เปิดถุงของฝากจากเมืองไทยนะ แล้ววันนี้แนนก็จะมาจับฉลากนะคะ Giveaway ก็คือที่มีที่เมืองไทย 2 ชิ้น แล้วก็มีที่ฝั่งยุโรป 2 ชิ้นนะคะ คือกติกานะตอนนั้นที่แนนบอกไปเนอะว่าใครแชร์คลิปของแนนในคลิปนั้นนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวแนนแปะลิงก์ไว้นะ แต่ว่าการ Giveaway มันก็หมดเขาเรียกว่าอะไรอะมันหมดอายุไปแล้วอะเพราะวันนี้ตอนนี้นะคะ ในคลิปเนี้ยก็คือแนนจะจับฉลากเนาะ ก็มีเพื่อนกุ้งนะคะ ที่เขาแชร์คลิปให้แนนบ่อยๆ ก็ขอบคุณกุ้งมากๆ กุ้งเนี่ยอยู่ที่มายอร์กาประเทศสเปนนะ แต่นางบอกว่านางไม่เอานะของขวัญนางอยากแชร์ให้ด้วยใจขอบคุณเพื่อนกุ้งมากๆนะคะ แล้วก็มีพี่กุ๊กนะคะที่เป็นที่อยู่คนไทยคนเดียวเนาะที่แชร์ให้แนนก็ให้พี่กุ๊กก็ส่งไปให้เลยก็ไม่ต้องจับรางวัลเนาะแล้วก็ เอ้ยไม่ใช่สิมี2คนนะคะที่อยู่เมืองไทยก็คือพี่กุ๊กกับน้องโฮนี่นะ2คนนะคะก็ คือได้ไปเลยนะแนน ก็จะส่งให้นะถึงคนจะร่วมเล่นกันน้อยแต่แนนก็ดีใจนะคะที่มาร่วมเล่นกันนะคะนี่นะคะรายชื่อ แล้วก็พี่กุ๊กนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยได้2คนนะคะที่เมืองไทยเดี๋ยวแนนจะส่งไปให้นะแล้วก็มี3คนที่ฝั่งยุโรปนะคะก็นี่นะคะใส่ชื่อไว้ก็คือได้ใครก็คือคนนั้นนะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ช่วยแชร์คลิปให้แนน อันนี้มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นไงเพราะว่าแนนยังมี Subscribe ยังน้อยอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเดี๋ยวในอนาคตถ้าแนนครบรอบที่คน Subscribe แนน 1,000 แนนก็จะมาแจกนะของรางวัลมันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะมันก็ต้องมีแบบ เพิ่มมากขึ้นแต่แนนอยากจะเอาสินค้าในร้านของแนนเนาะที่จะมาแจกเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้เราก็มาจับฉลากกันเลยนะว่าได้ใครนะคะก็มีรายชื่ออยู่ในถ้วยนะมีแค่5มี3คนนะ5คนทั้งหมดที่แชร์ให้นะก็ขอบคุณมากๆเพราะว่า Subscribe อันยังน้อยใช่ไหมล่ะเดี๋ยวถ้าครบ 1,000 แล้วก็ 2,000 ในอนาคตก็จะมีเยอะขึ้นเรื่อยๆแนนก็นั่นแหละก็จะมาทำ Giveaway อีกนะคะแล้วก็ถ้าเหมือนช่วงที่แนนไปเมืองไทยแนนอาจจะเอาของจากเยอรมันเนี่ยไป แจกเพื่อนๆน้องๆพี่ๆที่เมืองไทยเนาะก็จะมีมา บ่อยๆแหละเล่นได้ก็เล่นแหละเอาง่ายๆดีกว่า Giveaway นะคะก็อยากที่จะมาชวนเล่นกันนะเดี๋ยวจับฉลากเลยนะคะว่าใครได้ฝั่งยุโรปนะ นี่นะคะได้แล้วนะคะน้องคุณกิตติมานะคะน้องคิตตี้นะคิตตี้ได้ไป นี่นะคะ แล้วก็บุคคลที่2นะคะ ทาดาบุคคลที่2ได้ คุณเบียร์ค่ะ น้องเบียร์นะ น้องเบียร์เยอรมนีนะคะ ได้ไป 2 คนนะคะ ก็เดี๋ยวแนนจะแท็กชื่อไปนะคะ แนนจะส่งข้อความไปนะ แล้วก็จะส่งของขวัญ giveaway ไปให้ทั้ง 4 ท่านนะคะ ขอบคุณมากๆ ถึงจะเล่นกันน้อยนิด แต่แนนก็ขอบคุณนะคะที่มาร่วมเล่นกัน แล้วก็คิดว่านะ เดี๋ยวจะทำ giveaway อีก ก็ขาดอยู่แค่ 200 กว่า Subscribe นะคะ ถ้าครบ 1,000 แนนก็จะมี giveaway อีกนะคะ แต่ giveaway รอบนี้ก็อาจจะเยอะขึ้นหรืออะไรก็รอติดตามนะคะ นั่นแหละวันนี้มาทำคลิปนี้เพื่อที่จะมาจับฉลาก giveaway ครั้งแรกที่แนนทำนะคะ แนนก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆ น้องๆมากๆนะคะ แล้วก็พี่กุ๊กด้วยเพื่อนๆพี่ๆนี่แหละที่แชร์กันขอบคุณเพื่อนกุ้งด้วยที่แชร์คลิปให้แนนนะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสใช่ไหมหลังนี่เลยก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนะคะ จริงๆ อยากจะบอกว่าวันนี้นะคะแนนก็ไปงานแต่งงานมาด้วย ไปงานแต่งงานแต่งในช่วงโควิดนะ ก็จะลงคลิปหลังจากคลิปนี้นะคะ แต่คลิปนี้อยากจะลงวันที่ 10 ก่อน แล้วก็ไปงานแต่งงานคงจะวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าบรรยากาศงานแต่งงานของน้องปุ๊กแล้วก็คุณคริสเตียนจะเป็นยังไงนะคะ น้องปุ๊กเนี่ยแนนรู้จักน้องมาจากFacebook หรือ Instagram ไม่แน่ใจนะคะ ก็รู้จักกับน้องมาประมาณ 2 ปีกว่าแล้ว แล้วน้องเนี่ยมาแต่งงานแล้วก็มาอยู่ที่มิวนิกอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะ อยู่ที่เมืองมิวนิกน้องแต่งงานกับนักบินเห็นไหมได้ดีนะ น้องแต่งงานกับพี่คริสนะคะ คริสเป็นนักบินที่บินเที่ยว private jet นะ ก็จะบินไปเมืองไทยบ่อยๆนะคะ ก็ถ้าใครอยากบินไปเมืองไทยแบบชิคๆ private jet ก็นี่เลยค่ะ ไปบินกับพี่คริสได้นะคะ นั่นแหละ อันเรื่องสนนราคาอันนี้ไม่ทราบนะคะ ไปถามเอา <laughs> ก็เดี๋ยวจะเอามาฝากคลิปงานแต่งงาน คือจริงๆแล้วเป็นคลิปที่แบบง่ายง่ายๆนะคะ เพราะว่าเป็นงานแต่งงานที่แบบว่า มันแต่งในโควิดไงเธอ เออ นั่นแหละ แล้วเขาก็แบบไม่อนุญาตให้จัดงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวแนนจะพาทุกคนไปดูคลิปนะคะ แต่ก็เมื่อวานก่อนที่จะไปงานแต่งงานน้องอ่ะ แนนก็เอาของเอา prop ไปให้น้องนะคะ เพราะว่ามันหนาวไงตัว มันอากาศอยู่ที่ 1 องศา แล้วน้องมาจากเมืองไทยใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะหนาวนะ ก็เลยต้องเอาเนี่ยแหละ เอาผ้าพันคอเสื้อแจ็คเก็ตเป็นขนฝนเฝอมุ้งมิ้งฟุ้งฟิงไปให้น้องใช้ในการถ่ายรูปนะคะ ก็เดี๋ยวรอชมในวันอาทิตย์ที่จะถึงนะ เป็นคลิปใหม่ ยังไงวันนี้แนนก็ไปแล้วปิดคลิปไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็แค่จะมานี่แหละมาจับฉลาก giveaway ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่กดแชร์ กด Subscribe ให้แนนนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะพูดคุยกับแนนเมาส์มอยไปติดตามแนนได้ใน Instagram นะคะ Instagram ของแนนอยู่ข้างบนนะ นี่แหละแนนจะขึ้นชื่อไว้นะคะ ก็ Instagram เนี่ยแนนเล่นบ่อยแนนเล่นทุกวันแหละ story เนี่ยมีทุกวันเป็นมนุษย์ Instagram นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้แนนไปก่อนนะขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อีกครั้งหนึ่งแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปที่ไปดูบรรยากาศงานแต่งงานในยุคโควิด แบบที่ง่ายๆอ่ะแต่ก็ทำคลิปมาให้ดูนะคะ แต่ก็บรรยากาศก็น่ารักนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูกันในคลิปหน้าวันนี้เนี่ยไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆและสวัสดีค่ะ